You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Million Channel นะครับผม วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำเหรียญให้เป็น เก้า ดาวนะครับ ให้เต็ม เก้า นะครับ ผมมาให้ดูตัวอย่างก่อน ก็แบบนี้นะครับ ก็เหรียญ เก้า ดาวแบบนี้นะครับ วิบวับวิบวับแบบนี้ ก็ที่เหรียญจะเป็น เก้า ดาวได้เนี่ย ก็จะต้องทำให้ตรงที่เราอัปเกรดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามเนี่ย เป็น สาม ดาวทั้งหมดนะครับ เราจะรวมได้เป็น เก้า ดาว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาที่คราฟตัวนี้ก่อน เพื่อที่เราจะเอาตัวเศษเหรียญของเรานะครับ อย่างสมมุติว่าเราจะเอาตัวรอตัวนี้ทำเหรียญ เก้า ดาว เราก็กดที่เศษก่อน แล้วก็กดคราฟตัวนี้ ก็จะเสีย สาม เศษกับเงิน หนึ่งพัน นะครับผม เพื่อสร้าง หนึ่ง เหรียญนะครับ อันนี้เราจะได้เหรียญเปล่าๆมาแล้ว หนึ่ง เหรียญ ตัวนี้เราก็ไปหน้าไปที่หน้าอัปเกรดนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ อ่า ตอนนี้เราจะได้เหรียญเปล่าๆ เป็นเหรียญดาวตรงดาวเนี่ยก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับ ก็คือยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย เราก็ใส่ไว้ที่ตรงอัปเกรด แล้วก็กดอัปเกรดตรงนี้ครับ เราสามารถดู rate ได้ rate ครั้งเทรดครั้งแรกเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้ สาม ดาวเลยนะครับ แต่เราก็ต้องกดไปก่อนเพื่อจะไปอัปเกรดครั้งที่สอง สมมติเรากดไปแล้วนะครับ พอเรากดมาที่หน้านี้แล้วก็จะเป็นการอัปเกรดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวค้อนตัวนี้สะสมไว้เราก็ไม่ต้องรอ สี่ ชั่วโมงนะ เรากดนี่ได้เลย ก็จะใช้ แปดสิบ ค้อนนะครับ กดโอเค เราก็จะได้อัปเกรดครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว แต่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยยังไงเราก็ไม่สามดาวนะ ไม่หนึ่งดาวก็สองดาว เราก็ได้ Attack หนึ่งดาวมา แล้วก็ถ้าเกิดเราอัปเกรดครั้งที่สองเนี่ย เราก็จะดูอ่าเข้ามาดู rate เราก็จะมีโอกาสได้สามดาวแล้ว เป็น Attack สามดาว Def สามดาวนะครับ เอช พี สามดาว เราก็กดโอเค ครั้งที่สองเนี่ยจะใช้เวลานะครับประมาณ แปด ชั่วโมงตรงนี้ โอเค ถ้าเกิดเรามีค้อนอยู่ก็เหมือนเดิมครับ กดรัดได้เลย แล้วก็ใช้ หกร้อยหกสิบ ค้อนนะครับ กดโอเค ตัวนี้เราก็จะได้ อ่า เป็น สอง ดาวนะครับ เดฟตัวนี้ ตัวนี้ไม่เป็นไร เราทำเหรียญเรื่อยๆ ทำให้เยอะที่สุด เพื่อเราจะได้ สาม ดาวสะสมหลายๆเหรียญ เหรียญหนึ่ง สาม ดาวสักอันหนึ่งก็ได้ครับ แล้วค่อยมารวมกันให้เป็น เก้า ดาว เดี๋ยวผมสอนให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็ rate เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเทรดสองนะครับผม เอช พี สาม ดาว Attack สาม ดาว Def ป้องกัน สาม ดาวนะครับผม ถ้าเกิดเราจะทำก็ใช้เงินอีก สามพัน บาท ก็ครั้งที่สามนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมในการอัปเกรด ตัวนี้เรากด ถ้าเรามีค้อนเพียงพอนะ เราก็กดลัดเหมือนการซื้อเวลาครับ ก็เรามาดูกันว่าจะได้กี่ดาว อ่า ได้สองดาว แบบนี้ไม่เป็นไร เราทำไปเรื่อยๆ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเดิมๆซ้ำๆ จนกว่าเราจะได้ตัวที่เราต้องการนะครับ จนกว่าจะได้สามดาวในเหรียญนะครับ ได้ตัวนึงเหรียญหนึ่งสามดาวสักอันหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพื่อเราจะได้เอามาอัปเกรดกันทีหลัง เพื่อมารวมดาวกันทีหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไปพอเราอัปเกรดได้เหรียญสามดาวเยอะๆแล้วเนี่ย เราก็มาที่ transfer trade ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะทำเป็นตัวซูทแล้วกันนะ ให้ ให้ ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ซูทตัวนี้ผมมีสามดาวอยู่หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสองดาวตรงนี้เป็นสามดาวอีกอันหนึ่ง ผมทำให้ดู ก็เราก็มาดูว่าเหรียญซูทที่เราทำไว้เนี่ย มีเหรียญไหนที่มีสามดาวบ้างนะครับ โอเค เมื่อกี้เจอหนึ่งอันละ อ่ะ สองอัน ก็สมมุติเราจะเอาเหรียญนี้ให้ได้สามดาว เราก็ลากมาที่ตัว ตัวเนี้ย เราก็จะเปลี่ยนตรงเนี้ยให้เป็นสามดาวอันนี้นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ออก หนึ่งถึงสอง ดาวก็มีนะ เราต้องค่อนข้างใช้ดวงด้วยนะครับผม ก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดเลย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราจะเอาอันนี้ เอาอันล่าง สามดาวตัวนี้นะครับ กดโอเค มาดูครับได้ไหม อ่า ได้หนึ่งดาว ถ้าแบบนี้ถือว่าเฟล เราก็ต้องทำต่อจนกว่าจะได้สามดาวตัวนี้นะครับ กดรีไทร์ตัวนี้ครับ โอเค เอาใหม่ ตอนนี้ก็จะเริ่มต้องใช้เพชรละ ถ้าเกิดเราดวงไม่ค่อยดีนะ เราก็ต้องมาใช้เพชรไป เอาใหม่ครับ เอาให้มันได้สามดาว อ่ะ ยังไม่ได้ครับ เหมือนเดิม รีไทร์ครับ ไปครับ แสดงว่าอับมากครับ ไปครับ ก็จะค่อนข้างเปลืองเหรียญพอสมควรนะ ยิ่งได้ยากเราจะยิ่งเสียเพชรเยอะด้วยนะครับผม เอาอีกครับ เราต้องทำสามดาวให้ได้ อีกสองดาวอยู่ ไปครับ อย่าไปยอม ใช้สี่เพชรนะครับ เพชรเนี่ยจะใช้ในต่อครั้งเนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สองดาวอยู่ อืม มาอีกที ใช้ห้าเพชรแล้วนะครับ นี่ยอมเสียเพชรเพื่อคลิปนี้เลยนะครับผม อ่า ได้สามดาวสักทีครับผม <laughs> ก็อย่างเงี้ยครับ จะได้ค่อนข้างยาก บางเหรียญนี่วน retry ไป หรือไม่บางทีครั้งเดียวก็มีนะครับ ได้เลยก็มี ตัวนี้ก็จะได้สามดาวมาสองอันแล้ว ตอนนี้ก็เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหรียญเนี้ยเท่ากับแปดดาวนะปัจจุบันนะครับผม ก็เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญนี้ อ่า แปดดาว แต่ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ได้สามดาวเหมือนกัน เราก็ลากมันที่ตรงนี้นะครับ โอเค เอาอันนี้ แล้วตัวเนี้ยเหรียญเนี่ย ถ้าสมมติเราไม่มีสามดาวแล้ว แต่เราได้ไอเทมมา ไอเทมตัวนี้จะได้จากอีเวนต์นะครับ หรือว่าการสุ่มต่างๆนะครับผม ค่าสถานะก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ อันนี้ใช้โซออน โอเค อันนี้เป็นเพิ่ม เอช พี หกร้อย นะครับ เพิ่ม เอช พี ผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อ่า ก็คือ ไทป์ สตาร์ไพเรต ก็คือใส่ในกลุ่มหมวกฟางนะครับ ต้องอ่านตรงนี้ดีๆนะครับ บางทีใส่ผิดไทป์ผิดชนิดเนี่ยก็ไม่มีผลนะครับผม ตรงนี้ก็คือถ้าเอาไปเหรียญตรงนี้ไปใส่ในกลุ่มหมวกฟาง เล่นลูฟี่ เล่นโซโล เล่นซันจิอะไรครับ ก็จะได้ค่า เอช พี เพิ่ม หกร้อย แต่ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราสมมติเราลากมาตรงนี้ปุ๊บ เรา transfer ได้เลย เราไม่ต้องไปลุ้นเหมือนเมื่อกี้ละ ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะได้จาก อีเวนต์ นะครับ หรือไม่ก็ช่วง re-rank นะครับ ระดับ S ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เหรียญสามดาวด้วยนะครับ กดโอเคเลย
อ่า เรียบร้อยครับ ก็จะได้สามดาวแล้ว ตัวนี้ ปุ๊บ กดโอเค ตอนนี้เหรียญตัวนี้ก็จะเป็นเก้าดาวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใส่ตัวไหนดี พอเก้าดาวปุ๊บ นี่
แล้วก็มาที่ตัวละครที่เราจะเอาไปใส่นะครับ อย่างผมจะไปใส่ให้ อ่ะ รอนะครับ ผมก็มาเลือกที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกดูเหรียญเก้าดาวที่ทำไว้เมื่อกี้ อ่า เหรียญนี้นะครับ ก็ตัวเนี้ย สามดาว สามอัน ก็เป็นเก้า ก็จะมีแสงวิบวับแบบนี้แหละ เราก็ลากมาใส่ที่ตัวละครของเราได้เลย แล้วทำแบบนี้ สามเหรียญ เป็นเซตนะครับ หนึ่ง เป็นหมวก เป็นเมฆ เป็นพระอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็จะได้เอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มด้วยนะครับผม ก็ง่ายไหมครับ <laughs> วิธีทำให้เหรียญเป็นเก้าดาว ก็ยังไงเดี๋ยวลองดูครับ ถ้าเกิดเราไม่มีไอเทมต่างๆเนี่ย เราก็เนี่ยครับ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งอัปเกรดไปเรื่อยๆ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเกิดเหรียญหนึ่งเนี่ยได้สามดาวสักอันหนึ่งเนี่ย สักสามเหรียญมารวมกันเนี่ย ก็จะได้เหรียญเก้าละ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเน้น Attack สามดาว อะไรเงี้ยก็ต้องวิ่งหรือไม่ก็อัปเกรด อันเนี้ยเยอะกันหน่อยนะครับผม ไงก็ลองดูครับ ก็ขอบคุณครับ ถ้าเกิดชอบกดติดตามกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ